อนันดากำลังจะออกหุ้นกู้ชุดใหม่ค่ะ ให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.6 ถึง 5.6% ต่อปี รอบนี้ออก 2 ชุดนะคะ ชุดแรกเป็นรุ่นอายุ 1 ปี 10 เดือน 5 วัน ให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ 4.6% ค่ะ จะครบกำหนดในวันที่ 15 มกราคม 2568 โดยจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน อีกรุ่นจะเป็นอายุ 2 ปี 10 เดือน 5 วันค่ะ อัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ 5.8% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ 15 มกราคม 2569 เหมือนกันค่ะ ตัวนี้จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเหมือนกัน ทริสจัดอันดับความน่าเชื่อถือของอนันดาที่ Triple B ลบค่ะ อันดับเครดิตเรตติ้งที่ยิ่งสูงนะคะ ก็จะหมายถึงความเสี่ยงที่หุ้นกู้จะผิดนัดชำระหนี้ก็จะยิ่งต่ำ ในกลุ่มของหุ้นกู้ investment grade หรือเกรดน่าลงทุนเนี่ย Triple A จะสูงที่สุด Triple B ลบที่อนันดาได้ก็จะเป็นเกรดที่ต่ำที่สุดในกลุ่มที่น่าลงทุน คือถ้าตกชั้นกว่านี้ก็จะเป็นกลุ่มของการเก็งกำไร พวกกลุ่มของการเก็งกำไรก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นในแง่ของการผิดนัดชำระหนี้ แต่เราก็จะได้ดอกมากขึ้นด้วย
Triple B ลบที่ TRIS Rating ให้นะคะ เป็นแนวโน้มคงที่สะท้อนว่า TRIS มองว่าสถานะทางการเงินของอนันดาจะไม่ได้แย่ลงอย่างมีนัยสำคัญ
หุ้นกู้ของอนันดาค่ะ เขาก็มีเงื่อนไขเพิ่มให้ว่าถ้าเกิดมีการผิดนัดชำระ ทางอนันดาจะให้ดอกเบี้ยเพิ่ม 2% ค่ะ ก็คือรุ่นอายุ 1 ปี 10 เดือน 5 วัน จากที่ได้ 4.6% บวกเข้ามา 2% ก็จะได้ดอกเบี้ยเพิ่มเป็น 6.6% ในรุ่นอายุ 2 ปี 10 เดือน 5 วันค่ะ ถ้าเกิดมีการผิดนัดชำระ อนันดาก็จะบวกเพิ่มให้อีก 2% เป็น 7.8% ต่อปีค่ะ หุ้นกู้ 2 ชุดนี้ค่ะ ไม่มีสิทธิ์ในการไถ่ถอนก่อนกำหนด และเป็นหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ค่ะ หมายความว่าถ้าเกิดมีการบริษัทล้มละลาย แล้วมีการต้องขายสินทรัพย์ออกมาเพื่อใช้หนี้ คนที่ถือหุ้นกู้อนันดาจะมีสิทธิ์อันดับที่ 2 ในการรับชำระหนี้ตรงนี้ รองจากเจ้าหนี้มีประกันค่ะ วันเสนอขายคือวันที่ 7-9 มีนาคม 2566 ค่ะ โดยการจองซื้อขั้นต่ำจะอยู่ที่ 100,000 บาท และถ้าต้องการซื้อเพิ่มค่ะ ก็จะต้องซื้อเพิ่มขึ้นทุกๆ 100,000 บาท ทวีคูณขึ้นไป เรามาทำความรู้จักอนันดากันหน่อยนะคะ ในภาพของผลประกอบการและความเสี่ยงทางด้านการเงิน อนันดาเป็นบริษัทอสังหา เน้นสร้างคอนโดและบ้านเพื่อขาย อนันดาเขาขึ้นชื่อเรื่องคอนโดค่ะ โดยเฉพาะคอนโดติดแนวรถไฟฟ้า ซึ่ง portfolio ของอนันดาค่ะ 85% เป็นคอนโด อีก 15% เป็นบ้านแนวราบค่ะ ในหลายปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าตลาดคอนโดเป็นตลาดที่เป็นขาลงตลาดมันค่อนข้างซบเซานะคะ บวกกับพอเจอโควิดปุ๊บมันเลยทำให้คนเนี่ยเริ่มอยู่คอนโดน้อยลง แล้วก็หันไปซื้อบ้านแนวราบแทนค่ะ ด้วยความที่อนันดาพึ่งพิงคอนโดเป็นหลักนะคะ เลยทำให้รายได้ค่ะ ลดลงมาจาก 3,933 ล้านบาทในปี 2561 ลงมาอยู่ที่ 3,064 ล้านบาทปี 2565 ปีที่แล้วค่ะสำหรับปี 2566 ปีนี้และปีหน้านะคะ TRIS Rating มองว่ารายได้ของอนันดาจะเพิ่มขึ้นไปเป็นปีละ 5,000 ถึง 5,500 ล้านบาท ด้วยเหตุผลที่ว่า TRIS เขามองว่ามันจะมีการโอนโครงการที่เซ็นสัญญาไปแล้วเมื่อปีก่อนๆค่ะ มารับรู้รายได้ในช่วง 2 ปีนี้ที่ปีละประมาณ 3,000 ถึง 4,500 ล้านบาทต่อปี แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการขายระบายสต็อกค่ะ ในส่วนของกำไรค่ะ พอรายได้ลดลงมันก็เลยทำให้ผลประกอบการของกลุ่มอนันดาออกมาขาดทุนใน 2-3 ปีที่ผ่านมา สำหรับการโอนรับรู้รายได้ค่ะ ตัวอนันดาเองเขาตั้งเป้าแบบนี้ว่า ปีนี้จะสามารถรับรู้รายได้ได้เพิ่มจากปีที่แล้ว 20% โดยหลักๆจะเป็นการเน้นขายระบายสต็อกค่ะ ซึ่งปัจจุบันตัวอนันดาเองมีสินค้าพร้อมขายอยู่ 44,500 ล้านบาทค่ะ ซึ่งในเป้ายอดขายนะคะ ตัวอนันดาเองเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่า 20% จะต้องเป็นยอดขายที่ได้จากต่างชาติ เพราะว่าตอนนี้หลายๆประเทศรวมถึงจีนก็เปิดประเทศเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนักวิเคราะห์ค่ะ เขาก็ออกมาคาดการณ์กันว่าปี 2566 และ 2567 ผลประกอบการอนันดาจะขาดทุนน้อยลงค่ะ ซึ่งก็มีบางโบรกเกอร์นะคะ ที่ก็มองว่าอนันดาจะพลิกฟื้นกลับมาเป็นกำไรได้ ในภาพของความเสี่ยงด้านการเงินค่ะ อนันดาเป็นบริษัทที่มีหนี้สูงนะคะ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนปีที่แล้วค่ะ ก็มีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้น หนี้สินอนันดาสูงขึ้น ในขณะที่ตัวทุนก็ต่ำลง เพราะว่าโดนกินด้วยการขาดทุนของผลประกอบการ แต่ด้วยความที่ทริสเขาก็มองว่าปี 2566 ปีนี้อนันดาจะมีรายได้มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นในแง่ของสถานะทางการเงินของอนันดาตัวทริสเองก็เลยมองว่ามันจะไม่ได้แย่ลงอย่างมีนัยสำคัญสำหรับปีนี้ สำหรับความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยค่ะ ต้องบอกว่าดีขึ้นแต่อยู่ในระดับต่ำอยู่ คือถ้าให้ดีเนี่ยอัตราส่วนนี้ควรจะมากกว่า 1 ค่ะ อัตราส่วนที่มากกว่า 1 ก็จะหมายถึงบริษัทมีกำไรเพียงพอที่จะมาจ่ายดอกเบี้ยได้ สภาพคล่องก็เป็นภาพเช่นเดียวกันค่ะ มีหน้าตาที่ดีขึ้น แต่มันก็ยังอยู่ในระดับต่ำนะคะ ต้องบอกว่าตัวอนันดาเองเขาก็เห็นเราเขาก็พยายามที่จะอัดแคมเปญอัดโปรโมชั่นเพื่อระบายสต็อกสินค้าออกมาแล้วก็เป็นการดึงสภาพคล่องกลับเข้าหาบริษัทค่ะสำหรับคดีฟ้องร้องค่ะ เป็นการฟ้องร้องโครงการแอชตันอโศกโดยผู้ถูกฟ้องคือเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่อนุญาตให้โครงการนี้ก่อสร้างได้ ซึ่งโครงการนี้สร้างเสร็จแล้วค่ะ และมีการส่งมอบไปเรียบร้อยแล้วที่ 87% ทางอนันดาเขาได้มีการสรุปสมมุติฐานความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ดังนี้นะคะ กรณีที่ 1 ก็คือศาลปกครองสูงสุดยังไม่ตัดสิน และไม่สามารถขายยูนิตที่เหลือได้ในระยะยาว ก็จะส่งผลต่อห้องชุดที่เหลือที่ยังไม่ได้ขายนะคะ ซึ่งมูลค่ารวมมันอยู่ที่ 144 ล้านบาท โครงการนี้ตัวอนันดาถือหุ้น 51% ค่ะ เพราะฉะนั้นความเสียหายก็จะอยู่ที่ 328 ล้านบาทที่ไม่สามารถขายได้ ซึ่งก็จะมีการตั้งด้อยค่านะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่องบการเงินค่ะ กรณีที่ 2 คือการที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษายืนยันตามศาลชั้นต้นให้เพิกถอนใบอนุญาตนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้บริษัทจะต้องรับรู้ความเสียหายสำหรับเงินลงทุนที่เหลือค่ะ อยู่ที่ 434 ล้านบาทที่อนันดาค่ะ
กรณีที่ 3 เป็นกรณีที่ถ้ามีมาตรการเยียวยาค่ะ ต้องบอกว่าผลกระทบในกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือจะอยู่ที่มูลค่า 5,653 ล้านบาท เท่ากับมูลค่ากรรมสิทธิ์ที่โอนไปแล้วนะคะ ซึ่งอนันดาถือในโครงการนี้ 51% เพราะฉะนั้นผลกระทบต่ออนันดาจะอยู่ที่ 2,883 ล้านบาท สำหรับใครที่สนใจนะคะ อันนี้เป็นรายชื่อที่สามารถซื้อหุ้นกู้นี้ได้ค่ะ